อาการขาดน้ำนี่เห็นบ่นี่ไปใบนี่
อืม
นี่ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ พอดีนะครับ มีเพื่อนผมนะครับ ลงมาแต่ กรุงเทพมหานครครับ เมื่อ ลงไปหลายปีได้ละ แต่เผอิญว่านะครับจำต้นทุเรียนคลิปที่ผมปลูกอยู่หน้าบ้านผมได้ไหมครับ นั่นนะครับ พอดีวันนั้นเพื่อนผมมานะครับ ผมจะเกริ่นๆก่อนนะครับ เพื่อนผมมานะครับ มาเล่นบ้านผม ก็เลย ขอพันธุ์ทุเรียนกับผมไปปลูก ตอนนั้นผมซื้อมาประมาณ 3-4 ต้นนี่แหละผมซื้อมา พร้อมกันกับต้นที่ปลูกหน้าบ้านผมนี่แหละเพื่อนผมเอาไปปลูกนะครับ ผมจะไปดูเพื่อนผมให้ไปดูต้นทุเรียนให้ อยากรู้ว่าปลูกมาพร้อมกันกับผมผลมันจะเป็นยังไง รับชมในคลิปครับนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้า เพื่อนผมเอาไป ผมหวังว่า ต้นจะประมาณนี้นะครับ ถ้า ก็คือปลูกพร้อมกันนะครับ ต้นก็จะสูงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนไปดูกันครับ เบิ่งลักษณะรากพี่น้องรากสวยนะฮะ รากแบบนี้เขาบอกว่าไม่เป็น รากเน่าคอดินนั่นนี่ดูรากมันสวยเลยครับ เป็นดินหินแห่ขี้ดินแข็ง
อืม
ดินแข็งดินแข็งโดยรวมสวยอยู่ครับต้นนี้สวยอยู่ ผมว่าสวยอยู่นะ
ใบมันก็ใหญ่เติบอยู่นี่ ใบมันเขียวอยู่นี่
ขนาดว่าบอสีทั้งใบบางในพี่น้องใบไหมฮู้เขียวมันปึดเลยบางในพุ่นนะ เขียวปึดเลยครับ บำรุงเอาดีๆไปเอา ปุ๋ยมาใส่
ใส่แล้วผมว่านี่
วันใส่ปุ๋ยอย่าง
ปุ๋ยซื้ออยู่ร้านปุ๋ยทุเรียนอยู่
ปุ๋ยที่นั้นเป็นปุ๋ยไอ้ยี่ห้ออะไร6633ไหมหรือว่าใช้เคมี
ซื้อมีอ้อยไหม
ฮะ
ซื้อมีอ้อยบ้านเฮาไหม
ซื้อไก่อ้อย
อืม
เป็นปุ๋ยเคมีบ่เป็นปุ๋ยเป็น
เคมีผสม
เคมีผสม ทั้งที่อยาก ให้ใส่อินทรีย์เคมีผลแล้ว
ก็อินทรีย์เคมีนั่นแหละ
อินทรีย์เคมีใช่ไหม
อืม
พวกนี้พี่น้องขนาดทั้งใบบอเคยสีจักเทือด้วยนี่พวกนี้ครับ โอ้สวยอยู่นะแตกยอดสวยอยู่ ต้นนี้อายุ2 ปีพี่น้อง ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ช่างนะครับเพราะว่าต้นนี้ไปเอาต้นพันธุ์มากับผมอยู่ที่บ้าน นะฮะ ต้นเนี้ย ไปเอาต้นพันธุ์มากับผมที่บ้านนี่ครับจากเจ้าของเพิ่นครับ เราต้นพันธุ์มันผมมาแต่บ้าน ผมว่าผมจะปลูกอาศัยเป็นเพื่อนกันก็เลยแย่งผมมาเลยต้นนี้นี่สวยที่แรกผมว่าผมจะเก็บต้นนี้ไว้นะปลูกพร้อมกันครับพี่น้องปลูกพร้อมกันครับแต่ว่า ต้นของผมใหญ่แล้วตามในคลิป YouTube ที่พี่น้องเคยเห็นเนาะครับ แต่ก็ต้นนี้ก็ บ่ใหญ่กันเนี่ยครับตามสภาพครับบ่ใหญ่ก็ถือว่าสวยอยู่เด้ แต่ยอดดีอยู่ ไงจึงหน่อยจะมาแต่งกิ่ง
เออ
ไหนที่เราจะไม่เอาเนี่ยเราก็ตัดทิ้งเลยนี่กิ่งไหนที่เราจะไม่เอาเนี่ยสมมติไอ้กิ่งเนี้ยเราเนี่ย
นี่ บ่เอา นี่บ่เอา
เบาเนี่ย
เอาจงไว้
อันนี้ก็ออกแต่ถ้ามันเป็นกิ่งซ้อนกันติดๆเราก็ดูก่อนว่ามันจะขยายได้อีกบ่
อืม
งามอยู่ที่ผีเวลาหดน้ำหดผีเลย พี่ หดโดยรอบเลยบ่ตรงสีขั้นสีขาวข้นนี่ต้นมันสิสูงขึ้นอย่างเดียวมัน สิบ่แผ่ออกเด้
อืม
นี่คืออาการขาดน้ำนี่เห็นบ่นี่ไป ใบนี่
อืม
นี่ อาการทุเรียนขาดน้ำนี่ นี่ปลายใบเป็นแบบนี้นี่ นี่เห็นไหม ใบไม่ไหม้นี่
แต่เก่าบ่ได้แตกยอดปานนี้ กูซื้อมาซื้อปุ๋ยมาใส่แล้วก็รดน้ำ
โอ้
มากๆ ก็เลยใบมันกำลังเขียวขึ้นมา
บำรุงดีๆอาจจะได้กินอยู่ด้วยนี่ โอเคครับ